โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ raid ใหม่ครับ raid Shadow นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนโซโล่ raid Shadow ด้วยเซตยาจกเนาะก็จริงๆผมลงคลิปไปแล้วนะครับว่าแบบเออเซตยาจกไม่มีโมนาดมันลงประมาณไหนเล่นยังไงนะผมลงไปแล้วแต่ผมก็ไม่ได้อธิบายในคลิปเนาะก็เล่นให้ดูเฉยๆกลัวคนไม่มีโมนาดจะลงแดงตายซะก่อนไงแบบเฮ้ยพี่มีโมนาดจะผ่านหรือเปล่าวะผมก็เลยเออทำไว้ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายกันว่ามันจะเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายแบบละเอียดเลยเนาะใครที่แบบรู้อยู่แล้วก็ข้ามเลยก็ได้ครับอืมหรือจะฟังไปด้วยก็ได้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเริ่มที่เซตทีมกันก่อนนะครับอ่าเวลาจะจัดเซตทีมนะครับเราก็ต้องควรรู้ mechanic ของด่านนั้นๆก่อนนะครับแต่จริงๆโอ้โหมันต้องเข้าอธิบายในด่านเนาะก็อ่ะ บอสตัวแรกนะครับคือบอสมีสองร่างนะครับก็คือเป็นร่างอ่าสมิธนะครับจอห์นนะครับจอห์นสมิธกับร่างชาโดนะครับร่างจอห์นสมิธเนี่ยมันจะสามารถใช้ skill เป็นกรงนะครับกรงมันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆสุดท้ายก็ระเบิดตู้มนะครับเราก็จะแพ้ส่วนร่างชาโดนะครับก็จะเป็นอ่า skill atomic นะครับระเบิดตู้มเราก็แพ้เหมือนกันนะครับสำหรับอันที่น่ากังวลนะครับคืออันแรกนะครับกรงนะครับคือเราต้องเอา ดี พี เอส ไปยัดหน้ามันนะครับก็คือ damage นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเออขอแค่มีเราเตรียมตัวแบบมี damage เพียงพอก็โอเคละประมาณนั้นนะฮะก็คือ คือเขาเรียกอะไรถ้าเราไม่ตีมันมันก็ไม่ตีเราอ่าประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกก็คือใครแบบ damage น้อยๆต้องรออัพตัวก็ฟาร์มเงินไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัว damage แรงๆไปเลยครับไว้หวดบอสอะไรอย่างนี้ก็ผมก็แนะนำเนาะตัวหาง่ายอยู่แล้วนะครับเซเบอร์ควรมีทุกคนนะฮะอันนี้อ่ะ แล้วก็จริงๆแหมจะมาเล่นเซตเดียวเซตที่แล้วมันก็จะน่าเกลียดไปเนาะเออเดี๋ยวคลิปนี้เราเปลี่ยนตัวบ้างอ่ะเซเบอร์เป็นตัวหลักอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราเอาเวอร์จิลแล้วกันเวอร์จิลนี่ก็ได้จาก part เนาะทุกคนก็มีกันอยู่แล้วจริงๆเนี่ยผมอยากเอาดันเต้ไปมากกว่าแต่ว่า ดันเต้ผมมันเป็นโมนาดนะครับผมก็เลยเอาเวอร์จิลไปแทนนะครับผมเอออ่าถ้าเกิดเราใส่เวอร์จิลไปเนี่ยผมแนะนำตัวต่อไปควรจะเป็นตัว stun หรือตัวแช่แข็งนะครับผมแช่แข็งก็ได้ stun ก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับแล้วแต่เลยนะไม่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 ขัดเลยนะตัวไหนก็ได้ครับอ่ะ stun ไปก็ได้อ่ะ เพราะว่าอ่ะอย่าง passive ของเวอร์จิลเขาเนี่ยเวลาตัวไหนมันโดน stun หรือโดนแช่แข็งนะครับเวอร์จิลเรา มันจะตีนี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยมันจะมีแบบ has ร้อยเปอร์เซ็นต์ chance to immediately following update แบบเอาเป็นว่านั่นแหละพอมันโดน stun มันทำ damage ได้เยอะขึ้นโอเค stun freeze หรือว่าหยุดเวลานะครับ ซึ่งในที่นี้ก็ผมเอาเป็นขี้รัวไป stun แล้วกันอืมหรือจะใครจะเอาฟูบุกิไปก็ได้จริงๆฟูบุกิเนี่ยผมแนะนำมากเลยนะฟูบุกิเอ่อตัวไหนนะตัวนี้นะครับตัวนี้อ่าตัวนี้ก็อ่าตัวเดียวกันนะครับแต่อันนี้ใส่ skin เนาะเออก็ไม่ต้องอีโวก็ได้นะครับคือเราต้องการแค่ passive แรก เนี่ยโจมตีติด freeze แล้วก็แถมอ่าทำให้เราตีเร็วขึ้นด้วยก็เพิ่ม ดี พี เอส ขึ้นไปได้อีกนะครับก็เป็นตัวที่ดีมากนะครับเอามาคู่กับเวอร์จิลแบบรีด damage แบบสุดๆอ่าแต่ว่าในคลิปนี้ผมใช้เป็นคิรัวแล้วกันไก่ๆดี <laughs> เรียกว่าคีรัวตัวโปนะฮะโอเคเราเหลืออีกช่องนึงเนี่ยก็จะปล่อยว่างก็ได้แหละครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ผมเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบปล่อยว่างครับอ่ะใส่ไปครับ slow ไปอีกสักตัวละกันเนาะก็เซตทีมประมาณนี้หรือจะเอา damage ไปช่วยต้นเกมอีกสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับอืม ตัวไหนดีอะคุณผู้ดู เอ่อผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรไปอะคือแบบด้วยความที่ผมมีตัวไก่ค่อนข้างจะน้อยอะนะเอาใส่โกฮังไปก็ได้นะที่จริงอะเออแบบระวังตัวตัวแรกไปโกฮังก็ออกมาด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยโอเคก็เซตทีมผมเป็นเซตนี้ละกันส่วนด่านนี้เนี่ยตัวที่ผมแนะนำก็จะมีเซเบอร์เนาะอ่านี่เซเบอร์คือแนะนำอยู่แล้วสำหรับคนไม่มีโมนาดก็ควรมีเซเบอร์ไว้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าจะเป็นอิจิโกะครับอิจิโกะได้ buff ด่านนะครับคืออิจิโกะจริงๆได้ buff ทุกด่านครับเออก็ควรมีไว้นะครับเอาไว้ลง raid ลงอะไรพวกนี้ก็เป็นตัวที่ดีครับแต่ว่าผมไม่มีเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับใครมีอิจิโกะเอาไปเล่นได้เลย อิจิโกะก็ใช้แทนเซเบอร์ก็ได้นะเออเอาอิจิโกะมาแทนเซเบอร์ก็ได้นะครับ โอเค เซตทีมผมก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเราไม่อยากอะไรเยอะมากมายไปเดี๋ยวเราไปเลือกเลยดีกว่า โอเคไปครับ ลูอินซิตี้ครับผม Act หนึ่งนะครับ อ่า Act สองนี่ก็จะได้อ่าเพิ่มขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์ออกนะครับผมเราไปที่ Act หนึ่งอ่าเทคนิคการเล่นตอนนี้มัน bug อยู่นะครับเล่น Act หนึ่งแล้วก็กด next ไป Act สองนะครับเลือดมันจะเท่ากับ Act หนึ่ง อ่าแต่สิ่งที่ต่างคือ mechanic ของ Act สองเนี่ยมันคือคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเราไปกดเสานะครับอย่างเช่นเสามันสาม สอง หนึ่ง สี่อ่ะสมมุติมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเป็น Act หนึ่งเนี่ยเราสามารถกดแบบกดรัวๆนะกด E รัวๆถ้าเล่นในคอมกด E รัวๆใช่ไหม กด E แบบวิ่งผ่านหนึ่งกด E รัวๆวิ่งผ่านสองกด E รัวๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะฮะแต่ว่า Act สองจะทำไม่ได้นะครับคือ Act สองเนี่ยวิ่งผ่านหนึ่ง กด E ทีเดียวคือต้องจิ้มเสาทีเดียวนะครับ ถ้าคุณจิ้มสองทีเนี่ยมันจะเท่ากับว่าคุณกดเป็นเลือกเขาเรียกอะไรไปกดเสาแบบหนึ่งหนึ่งก็มันก็จะเท่ากับว่าคุณผิดนะครับคือคุณต้องกดหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมแต่คุณไปกดหนึ่ง หนึ่งมันก็จะผิดคุณก็ต้องเริ่มใหม่ อ่าประมาณนั้นหรือจะไปแบบ คุณไปกดหนึ่ง สอง สองอย่างเงี้ยคุณต้องกลับมาเริ่มหนึ่งใหม่นะถ้าเป็น Act สองแต่ Act หนึ่งไม่ต้องนะครับ หรือว่าแก้แล้วก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าว่าแก้หรือยัง <laughs> ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าแก้หรือยังอาจจะแก้แล้วก็ได้แต่ว่า เท่าที่ผมเล่นมา Act หนึ่งไม่เป็นแต่ว่า Act สองอ่ะคือต้อง ต้องห้ามกดย้ำอ่าประมาณนั้นโอเคไปลุยกันเลยอ๋อแล้วก็สำหรับคนเล่นในมือถือนะครับก็มันจะมีปัญหาคือบางทีมันขึ้นเลขไม่ครบก็ใช้จินตนาการนิดนึงคือเลขเนี่ยมันจะขึ้นต่อเนื่องกันเลยนะครับแบบ หนึ่งปุ๊บพอพอหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นสองเลยนะครับคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันจะไม่หายไปอ่ะหนึ่ง หนึ่งแบบมันขึ้นค้างแล้วมันก็จะสองมาแทนค้างไว้แล้วก็จะสามมาแทนแล้วก็จะค้างไว้แล้วก็สี่มาแทนอย่างเงี้ย นั่นแหละถ้าในมือถือตรงไหนมันหายไปอ่ะให้เราเว้นว่างไว้ครับคิดซะว่ามันต้องเป็นเลขใดเลขหนึ่ง แล้วพอมีเลขขึ้นต่อไปอ่ะอ่าสมมุติเป็นหนึ่ง แล้วมันเว้นว่างหายไป แล้วมันก็สามแล้วก็สี่ให้เราเดาได้เลยว่าไอ้เลขที่หายไปแม่งคือ แม่งต้องเป็นเลขสองแล้วก็หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย หรือถ้ามันหายหรือถ้ามันหายไปแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อย่างเช่นมันขึ้นมาติดกันเลยสองสามสี่แม่งหายไปเลขหนึ่งไม่รู้ตัวหน้าหรือตัวหลัง เราก็เดาเลย ไม่หนึ่งอยู่หน้าก็หนึ่งอยู่หลัง อะไรประมาณเนี้ยเออใช้ใช้วิธีจินตนาการนิดนึงนะครับผม ประมาณนั้นไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม โอเค เข้ามาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการวางตัวกันก่อนนะครับสำหรับคนไก่ๆเนาะอ่ะวิธีการวางนะครับ พยายามวางให้แบบปลายสุดระยะ เห็นเห็นสุดระยะตรงขอบตรงฝั่งนี้ไหมเนี่ยไอสุดระยะของมันอะวงนอกอะเออถ้าใครไม่เปิดก็เปิดไว้นะครับ มันคืออ่าอันนี้นะครับ เปิดไว้ ให้ปลายสุดระยะเนี่ยไปถึงบอส คือคือเขาเรียกว่าอะไรอะอัพตันแล้วค่อยตีบอสอะเออประมาณนั้นนะเซเบอร์โอเค มาถึง wave แรกเราวางเลยครับอ๋อนี่ไงพอเรากด wave แรกขึ้นปุ๊บมันก็ได้เออเราก็เล็งตอนนี้แหละ เนี่ยปลายสุดระยะ ประมาณนี้ คือไกลจากบ้านนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันครับ ปลายสุดระยะ อ่า ตรงไหนอะวางตรงไหนได้ อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะโอเค แล้วก็เตรียมวางเงินครับ ตรงนี้ผมวางช้าไปนิดนึงนะฮะเคลียร์ช้าไปนิดนึงมัวแต่พูดนะฮะอ่าแล้วก็อัพได้ตัวหนึ่งด้วย โอเค มาวางเซเบอร์ตัวที่สามครับเซเบอร์ตัวที่สามก็ตรงนี้เลยครับ ล็อกเลยเอเราก็จะวางประมาณนี้ก็คือแบบประมาณว่าแบบอัพให้ไกลๆแล้วค่อยโดนบอสอ่ะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงตีบอสตั้งแต่ตอนใกล้ๆนะครับเออประมาณนั้นเป็นการเลี่ยงการแบบตีเลยบอสนะครับถามว่าทำไมต้องเลี่ยงนะครับผมคือ ด้วยความที่ตัวเราไก่เนาะถ้าเราตีโดนบอสเรื่อยๆเนี่ยเราเลือดบอสมันลดจนแบบมันหายไปสองข้อนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นหลอดเลือดไหมถ้าเลือดบอสมาถึงตรงนี้เนี่ย มันจะเรียกกงครับ มันจะใช้ skill เรียกกงมา skill มันจะเริ่มทำงานครับ เราไม่ต้องการให้มันเริ่มทำงานไวครับผม โอเค ตรงนี้เดี๋ยววางเวอร์จิลอ่าเคลียร์ตัวนี้ก่อน ตีถึงไหมไม่ถึงเอาเคลียร์ไปหน่อย โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มวางเวอร์จิลกันเลยเวอร์จิลก็เช่นกันนะครับผม ประมาณอย่างนี้อ่ะเวอร์จิลก็อย่างนี้เลยฮะวางไปครับสองสามตัววางไป วางไปก่อนอ่ะ ให้มันเคลียร์ได้อ๋อมีอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งโทษทีฮะผมผมเบลอเองแล้วฮะโอเคต่อไปครับคิรัวคิรัวก็ตั้งเป็นลาดไว้นะครับ อ่ะตั้งลาดไว้ อ่ะตั้งลาดไว้สองตัว แล้วก็อ่ะผมวางไปเลยนะวางเซตให้เสร็จไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอัพตังก็ได้ไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นไปชิวๆครับสบายๆอ่ะนี่ อย่างนี้โอเคสวยงามแล้วเดี๋ยวเอาเวอร์จิลมาไว้รวมกับเพื่อนหน่อย ไหนวะเวอร์จิลอ๋อตัวสองอย่างนี้น่าจะโดนอ่ะตรงนี้แล้วกันสวยๆโอเค ฝั่งละสามเนาะไปแล้วก็มาครับ เรามาเริ่มอัพเงินกันต่อครับไปฟาร์มเงินครับกระจงกระจายกันไปครับปั๊บปั๊บเราลา Speed Wagon ก่อนนะเอา Speed Wagon ให้มันตันๆให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพเจ้าทาคาโรดะเนาะโอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราเริ่มวาง slow ช่วยซะหน่อยอ่า slow ก็ปรับเป็นลาดเลยครับแล้วก็วางต่อตูดกันไปครับเอาให้มันต่อกันนี่ปรับเป็นลาดอย่างเงี้ยซิกแซกนะฮะเห็นไหมตรงนี้ซิกแซกอ่าก็ ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้วางอย่างนี้ก็ได้เออติดกันเลยอันนี้ไม่ต้องปรับอะไร โอเคไปรออัพทากาโรดะครับอ่าชิวๆฮะ อ่าเดี๋ยวนี้เปิดเอฟเฟกต์หน่อยละกันเผื่อใครแบบอยากดูเอฟเฟกต์เนาะบึ้มๆไปเลยอ่าอัพทากาโรดะไปเรื่อยๆครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มตีไม่ไหวเคลียร์ไม่ไหวก็เดี๋ยวเราค่อย ค่อยอัพตัว damage เพิ่มทีละนิดทีละหน่อยฮะ เราไม่ต้องไปงกมากนะอืม เอาให้มันเคลียร์ไหวก่อนในช่วงแรกๆช่วงแรกๆพยายามอย่าเพิ่งให้มอนหลุดนะครับคือด่านเนี้ยเราจะชนะเมื่อเราฆ่าบอสได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวพอเราเริ่มตีบอสไหวเราปล่อยมอนหลุดได้เลยนะครับช่างมอนเลยครับเราตีแค่บอสอย่างเดียวก็ได้นะครับเออแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเคลียร์ไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมอนมันจะชนบ้านไวเกินนะครับ แต่ถ้าเรามีโมนาดเราแบบ ไม่สนใจอะไรก็เอาเลยครับตามสบายจะเล่นยังไงก็ได้เรา full Monarch อะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวผมลองเอาทีม full Monarch มาเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันจะชิลแค่ไหน <laughs> เผื่อใครอยากดู เออแต่ก็คงไม่มีใครอยากดูหรอกมั้งขนาดคลิปแบบเออคลิปสอนแบบอย่างนี้คนดูยังน้อยเลย <laughs> โอเคตัวเงินผมตันหมดแล้วเนาะต่อไปก็เดี๋ยวเรามาไล่อัพเซเบอร์นะครับ อัพเซเบอร์ก่อนเนาะ อัพไปครับทีละตัวไล่ไปครับ ก็ค่อยๆอัพไปฮะอัพแบบกระจายกระจายก็ได้นะครับผมเราไม่รีบนะฮะเราไม่ต้องการให้แบบ ให้ระยะมันไปถึงไอ้เจ้าบอสที่อยู่ข้างหลังนะฮะเรายังไม่รีบอัพแค่พอให้มันเคลียร์ไหวอะประมาณนั้นนะฮะ เออประมาณนั้นเลยแผนการของเราในตอนนี้อัพแค่พอเคลียร์ไหว เนี่ยเวอร์จิลก็อัพอัพไปจงกระจายไปทีละนิดทีละหน่อยไปเวอร์จิลเนี่ยจะโหดก็ต่อเมื่ออ่า เราอัพจนได้ท่า multi slash นะครับเวอร์จิลอะ เนี่ยท่าเนี้ยพอท่าเนี้ยคือโหดเลย เพราะว่า damage มันอาจจะโดนบอสนิดหน่อยเฉียวๆนะฮะตอนมันตีตัวหลังแต่ก็ไม่เป็นไรแค่เฉียวๆแล้วก็เวอร์จิลไปจนได้ multi slash นะครับ อ้อผมลืมอีกเทคนิคนึงอันนี้ลืมเลย คือผมแนะนำนะเวอร์จิลอ่ะถ้าใครเอาตัวแบบพวกที่มันมี Full เอ โอ อี มาใส่คอนมาด้วยนะครับ ถามว่าทำไมต้องใส่คอนนะครับคือด่านเนี้ยมันมีมอนที่มันกัน Full เอ โอ อี ครับเออเราเลยต้องใส่คอนมาด้วยนะครับเพื่อจะได้แบบเจาะการ Full เอ โอ อี เนาะ อ่าตอนนี้คือ ตอนนี้นะครับเราตีโดนบอสไปนิดหน่อยนะฮะ เลยเราต้องหยุด หยุดอัพเวอร์จิลก่อนเวอร์จิลทำ damage โดนบอสนะเนี่ยเห็นปะมันตีโดนบอสนิดนึง เราพยายามอย่าเพิ่งให้รีให้เลือดบอสมันรีบถึงตรงนี้นะคุณผู้ชมเรายังไม่พร้อมนะฮะยังไม่พร้อมหวด ถามว่าเราพร้อมหวดตอนไหนตอนที่เซเบอร์มี skill ครับถ้าเซเบอร์มี skill คุณผู้ชมก็หวดได้เลยนะครับตามสบายอาจจะต้องมีการปิดเอฟเฟกต์นะฮะสักพักหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราต้องปิดเอฟเฟกต์นะ คือไม่ใช่แล้วหรอกมันก็สวยแหละ แต่ผมดูไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ได้นะฮะ <laughs> มันดูไม่รู้เรื่องนะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ปัญหาเริ่มมาละ คือบอสมันจะถึงไอ้นี่ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมเซเบอร์นะครับ ปรับเป็นบอสไว้นะครับทุกตัวเลยทุกตัวเลยเอาจริงๆทุกตัวเลยครับปรับเป็นบอสไว้ เนี่ยปรับเป็นบอสไว้ทุกตัวเลยครับทั้งเซเบอร์ทั้งอ่าอะไรนะ ทั้งเวอร์จิลนะครับอ่ะเนี่ยมันเรียกกงออกมาแล้วถ้ามันเรียกกงออกมาแล้วนะครับอัพเซเบอร์เลย อัพไปเอ้ย bug อะไรอ่ะอัพไม่ได้กด skill เลยครับ ตัวไหนอัพได้อีกอัพไปให้หมดเลยครับเซเบอร์เนี่ย เอาให้มันลุมตีบอสเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับไม่ไหวจริงว่ะมันมันดูไม่รู้เรื่องฮะขอโทษเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอัพเสร็จอะไรเสร็จค่อยค่อยเปิด โอเคแล้วก็เวอร์จิลนะครับเวอร์จิลก็ตั้งเป็นตีบอสไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันตีถึงเมื่อไหร่ก็เริ่มหวดบอสได้เลยตอนนี้ยังตีไม่ถึงก็ปล่อยไปก่อน โอเคเซเบอร์ตอนนี้เป็นไงหวดบอสอยู่ นี่หวดบอส อัพไปให้มันตีบอสเออตีบอสตีบอส เอ๊ะตอนนี้กงนะฮะกงยังไงกงเริ่มบีบเข้ามานะครับผมอ่าคุณผู้ชมเห็นกงไหมเนี่ยมันจะค่อยๆบีบเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ ลดเลือดบอสครับให้ถึงประมาณตรงแถวๆนี้แหละ เนี่ยให้มันต่ำกว่าตรงเนี้ยประมาณตรงเนี้ยเออผมจำได้จำได้ประมาณนี้นะ เออลดลงไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะกลายร่างเป็นคาเกโนซิสนะครับพอมันกลายร่างเป็นคาเกโนซิสเนี่ยคุณผู้ชมก็เตรียมเกาะเสาเลยนะฮะ อ่าเสาสี่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะเรียงหนึ่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มันก็สองไปสามสี่ไปทางนี้นะครับ โอเค อ่าทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่เห็นไหมอ่าเอาไปนี่เปิดปึ๊บปึ๊บ auto ไว้เลย ทันอยู่แหละ อ่าโอเคครับ ซิดเปลี่ยนร่างแล้ว ก็วิธีการที่แบบข้าม cutscene นะครับไม่ใช่ข้ามดิคือเราไม่อยากดู cutscene อ่ะให้เราปิดเอฟเฟกต์นะครับปิดเอฟเฟกต์เกมมันจะไม่โชว์ cutscene นะครับของไอ้ไอ้นั่นก็เป็นเหมือนกันนะ ไอ้ซงยินวูอะครับถ้าใครไม่อยากดู cutscene ก็ปิดเอฟเฟกต์ครับ โอเค บอสไปครับแล้วก็ไหนเซเบอร์เซเบอร์เหลืออีกตัวหนึ่งตรงนี้พยายามสังเกตข้อความตรงนี้ไว้ด้วยนะครับไอไอคาเกโนซิสมันจะมันจะบอกเลขนะครับเราก็จำเลขเอาครับ นี่ครับเซเบอร์ไปเรื่อยๆอ่าแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมเอานี่ เอามา stun ฮะ เออเผื่อมันมัน boost damage ให้ให้ไอ้นี่ได้เผื่อนะไม่รู้ได้หรือเปล่าเผื่อไว้ก่อน เอ ทำไมซิดมันไม่ขึ้นข้อความสักทีเออมันโดน stun ได้อย่างนี้มันก็โดน boost damage ให้ให้นี่ได้อะเดเอ้ย เอ้ยซิดฮัลโหลซิดซิดลืมอะไรหรือเปล่า ซิดน่าจะลืมนะฮะ มันลืม I am Atomic หรือเปล่าน่ะ <laughs> อ่าไม่รู้เหมือนกัน อ่าโอเคเดี๋ยวเราจ้องเลขหนึ่งไว้ก่อนเลขหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น หนึ่งตรงข้ามกับสามเนาะเอ เดี๋ยว ซิดน่าจะลืมนะฮะ <laughs> ปกติเนี่ยมันมันเปิดมามัน I am atomic แล้วนะ เอออ่านี่ไงหนึ่งอ่าโอเคเดี๋ยวผมไปยืนรอที่หนึ่งเลยครับ หนึ่งนะหนึ่งสามหนึ่งสามจำไว้ด้วยนะอ่าเปิด skill ฮะหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสามสองหนึ่งสามสองสี่ เดี๋ยวพอมันไอปุ๊บเนี่ยเรากดได้เลยนะครับ รอมันไอก่อน ไอปุ๊บไอมาไอมายัง ยังยังไม่มาโอ้โหลีลาด้วยแม่งติดลีลาด้วย ไอ ไอดิ อืมอ่ะบางทีมันก็ลีลาอย่างเงี้ยแหละครับหนึ่งอะไรนะหนึ่งสามสองสี่เออ ต้องอย่าลืมนะอ่ะเนี่ยหนึ่ง หนึ่งละหนึ่งต่อไปสาม สาม สองเอ้ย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 สองยังวะ สอง สี่โอเคเนี่ยถ้าเกิดเป็น act แรกอ่ะผมสามารถกดย้ำๆรัวๆได้นะแต่ว่าถ้าเป็น act สองอ่ะเราจะย้ำๆรัวๆไม่ได้นะครับ ต้องกดทีเดียวติดแล้วออกเลยนะฮะอย่าไปกดซ้ำกดซ้ำปุ๊บเท่ากับคุณต้องไปเริ่มใหม่ โอเคครับต่อไปครับอัพเวอร์จิลเลยครับผม ก็เดี๋ยวเช็คเซเบอร์หน่อยเปิด auto ทุกตัวยังเปิดแล้วโอเคครับ มาเวอร์จิล เวอร์จิลอัพไปเลยฮะอัพไปเลยแล้วก็เสียดายเวอร์จิลผมไม่ได้ใส่คอนมาเออนี่เสียดายนะ ผมจริงๆควรใส่คอนมานะครับมันจะมีพวกตัวที่มันแบบ มันมันกัน full เอ โอ อี อ่ะเออมันมีอยู่นะตัวที่มันไม่โดน full เอ โอ อี อ่ะเนี่ยเห็นปะมันจะมีแบบเป็นเป้าอย่างเงี้ยมันไม่โดนนะฮะ เออมันก็จะแบบไม่ตุย โอเค นี่อัพไปเลยครับ ค่อยๆอัพไปอ่ะสองสองมาแล้วสองมาแล้วสองมาแล้ว สองสองสาม สองสามนะสองสาม สองสามสี่หนึ่ง โอเคอันนี้ง่ายเลยวิ่งไล่เลย สองสามสี่หนึ่ง อ่าไอมาปุ๊บสองสามสี่หนึ่ง ผมไล่เลยนะฮะอันนี้ สอง สาม เอ้ยอันนี้เสาบ้านสี่ หนึ่งเออแล้วก็บางคนระวังดีๆนะอันเนี้ยเสาบ้านนะฮะกดไม่ได้นะ เออเคยบางทีแบบผมก็มากดผิดหลายทีแล้วเหมือนกันระวังดีๆระวังดีๆ <laughs> สองสามสี่หนึ่งเออระวังดีๆนะฮะเสาบ้านกดไม่ได้นะฮะ โอเคเนี่ยเวอร์จิลก็เป็นตัวที่ดีมากนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขายคิรัวก่อน คิรัวเนี่ยผมขายนะฮะ อ่าคิรัว คิรัวเนี่ยผมจะไปลุมตรงบอสนะครับผมเนี่ยผมลุมตรงบอสเลย ให้มันลุม stun บอสเออลุมแม่งเลย เวอร์จิวอ่าเวอร์จิวตั้งตีบอสไว้อยู่ เอไปชิวๆฮะ อ่ะมันจะตุยแล้ว ก็เวอร์จิวค่อนข้างโหดนะเวอร์จิวผมมัน Dead Eye ด้วยไงมันก็เลยจะโหดๆหน่อย จริงๆมันไม่ต้อง Dead Eye ก็ก็ก็ผ่านนะแต่คือผมมี Dead Eye ไง อืมแต่มันไม่ต้อง Dead Eye ก็ได้นะครับผ่านได้เหมือนกัน buff ที่แนะนำก็ถ้าเอาแบบกากๆเลยนะหมัดสามตีไวสามหรือไม่ก็ Blitz อะไรอย่างเงี้ยเออ จะเพิ่มตีไวจะเพิ่ม damage ก็ได้แล้วแต่มันมันทำให้ ดี พี เอส มันเพิ่มขึ้นเหมือนกัน โอเคจบละเรียบร้อยบอสตุยเรียบร้อยฮะ และแล้วก็เกลือเหมือนเดิมไม่ drop นะฮะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีการเล่นเนาะหวังว่าจะเข้าใจนะครับผมก็คือ เลขขึ้นมาแล้วก็จำแล้วก็ไปกดนะฮะส่วนใครที่แบบเล่นในมือถือเนาะบางทีเลขขึ้นไม่ครบก็ ใช้จินตนาการเอาครับ <laughs> แต่ถ้าคุณสังเกตเห็นปะคือเลขอ่ะมันขึ้นต่อเนื่องกันเลยนะครับกล่องข้อความจะไม่หาย ถ้ามันหายไปให้คุณเดาไว้เลยว่าอ่ามันต้องมีเลขตรงกลางระหว่างตรงนั้นแค่นั้นเองจินตนาการเอาแต่ถ้าแบบมันขึ้นติดกันอ่ะแม่งไม่อยู่ข้างหน้าก็ข้างหลังแหละเออประมาณนั้น ใครหายสองเลขก็จินตนาการเยอะขึ้นหน่อยอ่าประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ ถ้าใครแบบอยากให้มันโอกาส drop เพิ่มขึ้นก็กด next นะครับเลือดมันเลือดบอสมันจะเท่าเดิมนะเดี๋ยวดูเนี่ยอ้าวแก้แล้ว แก้แล้วใช่ไหมตอนแรกเลือดมันสามล้านโอเคครับอันนี้มันแก้แล้วเนาะเออตอนแรกมันกด next ไปเลือดมันก็เท่าเดิมนะครับตอนนี้แก้แล้วโอเคฮะอย่างน้อยได้รู้อ่ะคลิปนี้ก็ได้รู้กันว่าเลือดมันแก้แล้วนะ แล้วก็ mechanic ด่านนี้นะครับก็คืออย่ากดย้ำๆกดทีเดียว พอเห็นว่ามันติดปุ๊บเปลี่ยนเลยอ่าก็ไปดูตรงสีเขียวอ่ะมันจะเขียนว่า activate พอมันขึ้นว่า activate ปุ๊บก็คือเปลี่ยนเสาได้เลยนะครับถ้ากดย้ำปุ๊บเนี่ยคือคุณต้องไปเริ่มหนึ่งใหม่ อ่าเริ่มเริ่มแบบเลขแรกใหม่อ่าประมาณนั้น โอเคคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าใครอยากดูแบบ full Monarch ก็คอมเมนต์ไว้ละกันเดี๋ยวผมจัดให้อืม โอเคไหม ส่วนเซตทีมเนี่ยผมก็คงจัดให้ดูได้แค่นี้แหละผมไม่มีตัวมาจัดให้แล้วถ้าไม่แบบแบบไม่มี Monarch แล้วนะผมก็ไม่มีจัดให้แล้วเพราะว่า ตัวผมก็ไม่ได้มีเยอะเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นตัวแบบตัวหายากอย่างปู่อย่างเงี้ยเออตัวปู่หรือไม่ก็แลกหน้า เออเป็นตัวแบบ secret exclusive อะไรอย่างงี้แล้วอะเออซึ่งตัวแบบนั้นผมว่า ไม่รู้ดิ ถ้าทำตัวแบบนั้นทำตัว Monarch ไปเลยดีกว่า <laughs> ใช่ไหมเออหรือคุณผู้ชมอยากดูแบบปู่ปู่ก็เป็นตัวที่เก่งที่ดีใช้ใช้ดีเหมือนกันเออก็ก็โอเคเอามาเล่นก็ดี นะใส่ใส่ familiar ไอที่เป็นคอนตุ๊กตาสิงโตมาด้วยก็จะดีมากไอพวกตัว full เอ โอ อี นะควรใส่มานะไม่มีก็ไปลงหาครับตัวละร้อยร้อยนั่นน่ะ Rift Shard เอง อืมลงสองตาก็ได้แล้วโอเคคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอแยกขอละคลิปเนี้ยผมขอสักร้อยไลค์ได้ปะอืมขอสักร้อยไลค์นะช่วยกันหน่อยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย